ตัวผัดกะเพรานี่เป็นเมนูที่ทำทานกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับ วันนี้จะเป็นตัวผัดกะเพราตัวไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างซื้อมาแล้วมันเหลือทุกคน ผมก็เลยเอามาฉีกออกนะครับ แบ่งเนื้อแบ่งกระดูกออกนะครับ จะเอามาผัดกะเพราทานกัน แล้ววันนี้มันจะสะดวกนะครับ ที่เรามีตัวน้ำซอสติดไว้นะครับ ตัวน้ำซอสตัวนี้จะมีรสชาติความเค็มความหอมของกะเพราแล้วก็ความเผ็ดของตัวพริกอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะตำตัวพริกเนี่ยเพิ่มไปด้วย ตัวไก่ที่เราเอามาฉีกเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ วันนี้ผมใช้ประมาณ 400 กรัมนะครับ ผมจะใส่ตัวซอสเนี่ยไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าตัวไก่เนี่ยมันจะมีรสชาติอยู่แล้ว ผมก็จะเติมตัวน้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับ เวลาไปผัดเนี่ยมันจะได้ไม่แห้งเกินไป ผมก็จะใส่ตัวน้ำมันแล้วก็เอาตัวพริกกระเทียมไปผัดในหอมนะครับ สูตรนี้จริงๆแล้วน้ำซอสเนี่ยเขาไม่ต้องใช้ตัวน้ำมันก็ได้นะครับ แต่ผมต้องการความหอมเพิ่มนะครับ ก็เลยใส่ตัวกระเทียมกับตัวพริกเนี่ยไปผัดกับตัวน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยตัวไก่กับตัวน้ำซอสที่เราฉีกแล้วก็ผสมไว้แล้วนะครับ เอามาผัด เมนูนี้มันจะทำไวนะทุกคน เพราะว่าตัวเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยมันสุกอยู่แล้ว ตามด้วยตัวพริกสดไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอม รสชาติความเผ็ดเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดกระทะมันจะไหม้เนี่ยเราสามารถเติมน้ำไปนิดนึงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนชอบผัดแห้งๆเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ แต่วันนี้ผมจะเอาประมาณว่าให้มันคลุกคลิกหน่อย มีน้ำไว้ขยำข้าวนะครับ อยากบอกว่ากลิ่นหอมตลบอบอวนแล้วตอนนี้ทั้งพริกแห้งพริกสด แล้วก็ตัวน้ำซอสเนี่ยเขาจะมีรสชาติปรุงมาพอดีแล้วนะครับ เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ต่อไปจะตามด้วยตัวกะเพรานะครับ วันนี้เก็บเองจากหลังบ้านทุกคนใบมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่จะมีความหอมใส่ไปเยอะๆครับ เพื่อนๆสังเกตดูครับตอนที่เราผัดทีแรกตอนเติมน้ำไปเหมือนตัวน้ำจะเยอะนะครับ แต่ผมผัดไปสักพักเนี่ยตัวน้ำมันจะงวดลงนะครับ ได้เวลาตักเติมใส่จานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำทานง่าย ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลย ส่วนตัวน้ำซอสเนี่ยมันก็จะมีความเค็มความกลมกล่อมพอดีลงตัวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเพิ่มความเผ็ด แล้วก็เพิ่มตัวพริกสดพริกแห้งไป แล้วก็เพิ่มใบกะเพราไปนะครับ มันก็จะมีรสชาติแบบเข้มข้นและความหอมเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวน้ำซอสเนี่ยมันก็จะมีความเค็มความหวานและกลมกล่อมลงตัวอยู่แล้วนะครับ เราปรุงทีแรกไม่ต้องไปใส่เยอะทุกคน ถ้ามันขาดรสชาติไหนเนี่ยเราค่อยมาเติมทีหลังได้ ถ้าเกิดเราใส่ไปเยอะแล้วเนี่ยมันเค็มไปแล้วมันหวานไปแล้วจะแก้ไม่ได้